จะทำยังไงอ่ะ
ไอ้เนี่ย
นี่ระดับต่ำสุดของเขา
เออ
จะทำยังไงอ่ะ
ใช่ ใหญ่มากเล่นใหญ่มาก
จะต้องอ่านหนังสือ
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลยอ่ะ
พอบอกเขาเป็น เอ เอฟ ไหนลองร้องเพลงให้ฟัง
ตอนไหนร้อง
ทำไมร้องวะ
ร้องเลย
ร้องเพลงอะไรเพลงตัวเองวะ
ไปเหรอ
ไป
เพลงตัวเองวะ
ร้องเป็นเล่นแน่
โอ้ย
แล้วเขาฟังรู้เรื่องไหม
บอกร้องเพลงไล่
รู้จักเหรอ
พอร้องเสร็จก็เออโอเค
เชื่อเลย
พักก่อนเหรอ
นึกในใจบอกว่าไม่น่าให้ร้องเลย
ปักหัว
สองห้าสี่
พี่ดา
ไม่ทันเลยกลับวนกลับ
เอาเหรอ
อยู่ตะวันนาทำไมเขาไม่ทันนะเขาบอกไม่ทัน ไม่ใช่ตะวันนาจริงๆนะ
มีตะวันนาปลอมด้วยนะ
แสดงว่าตะวันนาบอกไว้ก่อนว่าตะวัน
ตะวันนาทำจากเซินเจิ้นใช่ไหม
บอกไว้ก่อนว่าตะวันนา
สุพรรณาปลอมของเซนเตอร์ ตามมุกเขาทันไหม
อะไร
ก็หมายถึงว่าเซินเจิ้นอ่ะสามารถ
ผลิตแต่ของปลอม
ไง ตะวันนาจากเซินเจิ้นกับตะวันนาของปลอม
มุกเยี่ยมาก
พี่เล่นก็ได้ พี่จะไม่เล่นละเนี่ยพี่จะไม่เล่นละ
สมองนางไม่ทำงาน
จริงๆงงมาก
คนที่ใช้รอยหยักหมด
พอพลิกพอพลิกแล้วมันไม่
ไม่ใช้สมองตั้งแต่ตอนสอบ
ว่าไหม พอถ่ายนี่เหมือนจะรอนะพอถ่ายปุ๊บแล้วพลิก กลับด้านเรียบร้อย
ให้ไปพลิกอีกทีนึง
เล่นว่า เรายังไม่ได้นะ
อะไรคือจะยังไงเนี่ย
เดี่ยวเนทเลยเนาะเดี่ยวไปก็ไม่ได้
นั่นเนทหันหลังให้เลยเห็นไหม
อยู่คนละมุม
ฮะตอนนี้หันหลัง
ไม่เป็นไรค่ะตามสบายหนู
นี่หน้านี่หน้า
ไม่ใช่
อ๋อ
เล่นตัวเองก็ได้ว่า
บ้านนี้ต่อ ตาหวานไม่ต้องใส่น้ำตาล
หวานมาก
สวยแล้ว
เหมือนง่วงทั้งคู่อะ
หน้าม้ามันเช้า ไม่มันแบบนั้นอะ
อันนี้คือสองกระจุกใช่ไหม
กลับไปก็รีบอาบน้ำ
ตอนเช้าไม่ฉีดมา
เช้าต้องตื่นเช้า
เด้งเลยผม
ผมชี้
เอาคู่ไหมล่ะ
มันเด้งอะ
เอ๊ะก็ถ่ายจากข้างบนดิไบร์ทนั่งอยู่ข้างล่าง
ไม่สดชื่นได้ไงเมื่อกี้ก็มันก็หลับ
โอ้ยไม่ได้หลับ หลับแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแต่หัวทิ่มอะแป๊บเดียว
น้ำลายก็ไหล
ไหลก็ไหลด้วย
ไม่หลับเลย
แขนนี้แขนนี้เปียกเลยใช่ไหม
ผ้าห่มหนูนี่แหละ
ผ้าห่มเปียก ไม่อะเขาขโมยผ้าห่มนี้ไปเหรอ
กล้องหน้าพี่ผู้บอกว่า
เช็ดกับผ้าห่มใช่ไหม
มันหนาวอ่ะไม่มันหนาวจริง
ไม่ไทยพูด
ไปหมาม้า
พรุ่งนี้เข้าเข้าออฟฟิศใช่ไหมเนี่ย
หมาม้าอยากได้ปฏิทิน ให้มาเก็บตังค์ที่บ้าน
นี่หัวขาดปะไหน
หัวขาดว่า
บอกมาม่าเอาแบบพกพาไปก่อนแล้วก็ถูก
พกพา
เหมือนภาพนิ่งเลย อันนี้ด้วยคู่ด้วย
ของใคร
เอาเกียนเกียนหน่อย
เขียนไม่ออกไหนบอกว่ามาไม่ทันขับรถกลับแล้ว
ดีครับ
เจนี่ตะวันนาไหนเนี่ยตะวันนา
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อะไร
เคยอ่ะ
ก็ไบร์ทบอกว่าใหญ่อย่างเงี้ยนุช
ไม่ใหญ่ก็เลย
ซัมซุงฮีโร่ใช่ไหม
ถ่ายได้เหรอถ่ายได้เหรอเนี่ย
เอาเครื่องเล็กไว้
เฮ้ย
ต้องได้ไม่ได้ต้อง
อะไรอ่ะ
ไม่เลย
ไว้ชัดไม่ชัด
โอเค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 ใช่เลย
นิดชัดไม่ไม่ชัด
ใช้อยู่
ขนาด
โคตรอ้วน
ไหนไหน
คุยเลยเลยเลยคุย
ไม่
หน้ากล้องหน้ากล้องยังไม่เสถียร
ก็เห็นผลกันไง ก็เลย
โอ้ตายได้เลย
รือรือกัน
เหมือนซัมซุง
โอ๊ย จะโอเคเรานิ้วกระเด้งว่ะ
นิ้วกระเด้ง
เอากล้องนี้ไว้
หรือว่าไม่เจอ
มีเสียงด้วยนะ
เสียงเหมือนใครอะแรกกันทั้งนั้น
อยู่ใน
เออแต่ถ่ายง่ายมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้านี่ยังไม่ถ่ายเลย
ลืมใช้นิ้ว
ในกล้องหน้าไหม
กล้องหน้าไม่มีกล้องหน้าไม่มี
ทางหลัง
พี่น้อยสองมีสอง
อยู่ข้างล่าง
พี่ช่วย
โอ้หล่อมากเลยตรงนี้
เดี๋ยวนะเห็นหน้าแล้วเห็นหน้าขยับไปฝั่งโน้นอีกนิดนึงได้ละได้ละ
ขึ้นข้างบน
เอาละ
จะลืมอัพโหลดนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันไม่ใช่อ่ะ
มันช้า มันยังไม่
อ่ะโอเคหรือเปล่าได้ละได้ละ
เหลือในข้าง
ถ้าทิพย์จะหาของยากให้
เห็นบนว่ากล้องใหญ่เลยหากล้องเล็กเล็ก
นานมากเลยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ
ชอบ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 ตายอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่อย่างเงี้ยแหละความละเอียดน้อยจะได้สวย
เออก็ไม่ต้องนอน จะได้
แม่แม่มันดำดีเท่ดี
นี่ใช่ไหม
ตกลงมาตกลงมา
ไหนอะ
ไม่น่ารักอ่ะ เดี๋ยวนะหามุมก่อน
เฮ้ยทิพย์ ทิพย์ห้องไหน
ทำไมหน้ามันบวมมากเลย
อาม่านั่งอยู่ข้างหลังหรือว่า
เนท
อาม่าเนี่ย
ขอกล้องหลังหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว อยากได้เล็กใช่ไหมกระโปรงยาว
บ้านเดียวไม่ต้องถ่ายเยอะหรอกคู่อะบ้านบีเอ็นยังไม่ได้เลยนะน่ะ
นุ้ยของบ้านไว้ ไว้กล้องบ้านเอาไว้
เราสามสามหนึ่งศูนย์จะถ่ายได้ไหม
โอ้ยเจ็บก้น
นั่งข้างล่างสิไบเลื่อนไปอีก ไบเลื่อนไปอีก
ของใครอ่ะ
เอาพี่ปอไปดมเร็วปิดบ้าง
ไบเลื่อนไปหน่อย
ไม่ได้
ไม่ได้
เต็มที่
เลื่อนไปอีก
เจ็บสามคนแล้วก็เล่นไปนั่งอยู่สามคนเจ็บ มันคงมีแต่กระดูกไง
นี่มีแชะด้วยอ่ะของยี่ห้อเนี้ย โอเค พวกเบียร์
สี่ร้อยเก้าสิบเองเชื่อไหม
เออมันขาวดีจังเลย
อันนี้เท่าไหร่อ่ะไม่รู้ว่าน้ำไม่รู้เลย
คู่ยัง
ร้อย
กูยังอ่ะ
อุ้ยแต่เบอร์อะโฟกัสไม่เร็ว
โอ้โหสี่ร้อยเก้าสิบ
เดี๋ยวนะปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวแบตหมดเครื่อง
อะไรเนี่ย
โอเคได้ไหม
โทรศัพท์อะไรอ่ะ
นี่เราจะเปลี่ยนไม่รู้
พี่ทิพย์อัพโหลดเลย เอารูป
อะไรอะมาเชียร์เหรอ
เดี๋ยวนะอัพโคม่า
ไม่ถ่ายมุม
บอกว่าที่เราไอจีดูเนี่ย
เดี๋ยวนะอัพทวิตก่อน อัพได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
คือถ้าได้นี่แบบไฮโซมาก ไปถือไว้ทำไมอ่ะ
เอา
อันนี้คือช็อกบัวรูปข้างหน้าเหรอ
ไม่รูปข้างหน้านี่คือจากกล้องเล็กใช่ไหม
ใช่
ตาชอบอย่างเร็ว
ไม่จะทำอะไร
เท่ตายดำอย่างเงี้ย
ทำไมดึงตา
จะทำอะไรวะ
ดูรูปหน่อย
ตา
รูปหน่อยอ่ะไม่มีนะมีแต่รูปไบค์กับนี้
ว้า
เดี๋ยวนะใช้แบบพี่ยักษ์ก่อนเดี๋ยวนะลูก
ไม่ถ่ายรูปได้เหรอ
เอาถ่ายได้
งั้นเอามาตรงไหน
ที่ของใคร
ของที่ไง เมื่อก่อนตอนทำงานที่เดิมไงมันต้อง ใช้โทรโทรเยอะ
ทำไมกล้องคนอื่นมันสวย
ๆเอามาไม่เห็นมองกล้องเลยอ่ะ
มันเป็นแนว
แล้วไว้ก็หยิบกล้องตัวเองมาถ่ายแล้วก็ไม่เคยได้ทีสักทีเห็นถ่ายทีไร
ถ่ายเก็บ
ถ่ายแล้วก็ไม่เคยลงไอจี
เดียวกันนะ อ๋อ
ผิดที่เครื่องทิปใช่ไหมผิดที่เครื่องทิปใช่ไหม คุยยังทิ้งเลย
จริง
เนทเห็นรูป
ทิปเล่นใหญ่นะทิปเล่นใหญ่นะ
ศิลปินเล่นใหญ่ไว้ ความใหญ่ตาม
วันหลังเอาใหญ่กว่านี้ดีกว่า
เขาได้สองร้อยแล้วเขากลับบ้านเลยนะ
เหรอ
ที่มาหามา
วันหลังพก MacBook มาถ่ายดีกว่า ยกขึ้นอย่างเงี้ย
ลำบาก
เลยดูลำบาก
ตอนนี้ไงน้องถ่ายกล้องหน้าก็เยอะแล้ว
แล้วทำไมไม่ถ่ายคู่ลงไอจีสักทีอะ ไม่โปรโมทคอนคู่เลย
กล้องตัวเอง
เออ
อย่าบอกว่าพี่ถ่าย
ถ่ายแล้วมันใช้ได้นะกล้องตัวเองนะ
เหมือนกัน
เน้นลงแล้ววันนั้นคู่
เออ
ใบนั่งอยู่
ไม่ลงแล้ว
ไม่ใช่
ใบนั่งหลับอยู่ข้างหลังเหรอ ใบนั่งหลับอยู่ข้างหลังเหรอ
รูปเสี้ยว
ไม่โฟกัสสักหน่อยมัวมัว
นั่นแหละทุกคนมาลงภาพคู่ไง
เออตลก
คอนคู่ปีนี้ดูเงียบๆอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ทำอะไรก็ให้ให้ดูนี่เลย
ไม่ทำอะไรอะไร
เติมน้ำตาลในลูก
กระตุ้นนิดนึงเนี่ยโปรโมทน้อยไปหน่อย
เอาไปถ่ายที่บ้านก็ได้มั้งกล้องตัวเองอะ
โดนโดน
เห็นแบบข้างหลัง
โดนโดน
พี่หมวยบิวจนหมวยจะเหนื่อยแล้วอะ
เข้มดี
ของใครวะ
โดน
ไปพี่ขอโทษ
แล้วถามว่าหล่อหรือยัง
ไม่จะพูดพอดีเลย
ใบหันมาดูดิดีไหม
ถามว่าสนใจไหม
กล้องที่ถ่ายมาหันมาดูดิได้ป่ะ
อืมไม่เอา
เดี๋ยวก่อนไม่สวย
ไม่รอด
แปลไม่ไป
ไม่ใช่คือรูปที่เราว่าโอเคเขาว่าไม่
ไม่โอเค
สายตาผู้หญิง
ไม่ไม่ให้ผู้หญิง
ไอ้ไอ้
ผู้หญิงกี่คนเนี้ย
ไม่เดี๋ยวเอามาดูเด้
ผู้หญิงกี่คนเนี้ย
ไม่ใช่ผู้หญิง
เอาสายตาผู้ชายเอาพี่หมอ
เดทต้องเหมือนเมื่อเช้าใช่ไหม
รูปไอจีไปตอนเช้าใครเข้าใจใบบ้าง
มือตามัวมือตามัวเนี่ยนะ
ใต้บันไดพี่ยังไม่รูปไม่ใช่รูปดีๆกว่ารูปดีมีเยอะมาก
ใช่
แล้วเน็ตเลือกแล้วนะ
เนทคิดว่า
เป็นศิลปะไง
มานี่
ผู้ชายอินดี้ไง
เน็ตเน็ตคิดแค่นั้นแหละเน็ตคิดแค่แบบว่า
นี่เอามานี่เขาจะ
นี่เนี่ยเนี่ยสวย
ไม่เอามาไม่เอามานี่ก่อนเขาจะให้คนเขาจะให้ดู
สวยไหมล่ะ
นะว่ารูปพี่เน็ตคิดว่าจะให้ใบลงสวยไหมเขาดู
เออเอามาดู
ขออนุญาตนะคะขออนุญาต
โอเคได้ พี่รอได้
เปิดให้ดูมา
เอาหนึ่ง
เปิดเองมา
รอได้ไม่ต้องรีบ
เปิดให้ดูไปไหนเล่า มานี่
ไม่แค่นี้เองแค่นี้เอง
ทำไมต้องดู
งอนเลยเนี่ย
ดูหน้าโคตรปลอมเลย หัวก็แบน
ไหนอะเห็นกันอยู่สองคน
รูปนี้ไง
ไหน
มันก็ยังมันก็เห็นดูเนี่ยบอกว่ารูปหน้าเรือแล้วเห็นสันจมูกอ่ะ
ไหนไหนหัว
อ๋อ
มันก็ดี
ตั้งเยอะ
ไหนอ่ะ
ตามัว
ใช่
มันดีกว่าไอ้หน้าตามัว
รูปนี้ใช่ไหมที่ลง
ใช่
รูปนั้นเนี่ยจะอธิบายให้ฟัง รูปเนี้ย
เท่จะตายดู
มันเบลอร์มันเบลอยังไงรู้ไหมเบลอที่ไบร์ทอ่ะกำลังจะหลับตาอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นกึ่งตาเบลอแล้วดูยังไงว่ามันโอเค
นี่มาอย่างนี้
มันไม่ใช่รูปเลยเหม่งเข้าใจปะ
คนละแบบอะไร
ถามหน่อยเถอะ ดูดิ
ดูหน้าปลอมหัวเป็น
หัวแบนอะไรแล้วเหม่งคิดว่าหน้าไม่แบนเหรอข้างหน้า
เท่จะตาย
เห็นไหม มั่วจริงๆคู่หรือเดี่ยวคะเดี่ยวก่อนหรือคู่คู่เลยนะอ่ะไป
ทำหน้าที่
เหม่งรู้ไหมรูปที่แฟนคลับลงอ่ะ
เออ
พี่ออนตัด
เก็บไหม
ในเพิ่งเข้าห้องน้ำ
จะเช็ค